สวัสดีค่ะทุกคน ดูฟูจิซังจ้ะทุกคน มื้อนี้ฟูจิซังคือดำ ทำไมเป็นสีดำจ๊ะ ท้องฟ้าสีคราม สีงามงามจ้ะมื้อนี้ เป็นอีหยังน้อ แดดก็แดดดีอยู่ เป็นอะไรเนาะทุกคน ฉันชักสงสัย สีครามจริงๆเด้อ ภูเขาจ้ะ เขาฟูจิเด้อจ้ะ ว่ะ ยาวมานี่จ้ะ ว่ะ เห็นน้ำเงินบ่จ้ะ เขาเด้อน่ะ เขาฟูจิซังใหญ่ๆจ้า อันนี้ก็เขาอีกลูกหนึ่งดอกจ้านี่ โอ้ย ไปสวนจ้ะ ออกกำลังกายจ้า อากาศดี เขาฟูจิสวย ออกกำลังกายจ้ะ คนญี่ปุ่นสิก้มหน้าก้มตาย่าง สิบ่แนมเบิ่งเฮาจ้ะ คันบ่ฮู้จักกัน สิบ่แนมเบิ่งหน้า สิบ่ได้ถามว่ามีปัญหาอะไรเปล่า <laughs> ถ้าบ้านเฮาน่ะต้องมองหน้ากันเด้อจ้ะ เขานี่ว่าเฉย ก้มหน้าก้มตา ฉันไม่มองหน้าคุณนะ เดี๋ยวมีปัญหา ฉันไม่รู้จักคุณ ฉันไม่ทักจ้ะ สิเป็นจั่งซั้น เบิ่งจ้ะ เบิ่งข้างหน้านั่น เบิ่งจ้า ถ่ายไกลๆจ้ะ ถ่ายให้เบิ่ง เด็กน้อยฝาแฝดจ้า พ่อลูก วันหยุด พ่อเขาสิเอาลูกแทนลูกแทนเมียเขาจ้ะ เขาสิซอยภาระเมียเขานะคะ เขาสิเลี้ยงลูกค่ะ สุดยอดจ้ะ ฝาแฝดน้อยจ้ะ น่าฮัก โอ้ย บ่แม่นฝาแฝดดอกเนาะ คล้ายๆว่าอ้ายกับน้องหัวปีท้ายปีจ้ะ หัวปีท้ายปีจ้ะทุกคน เดินเรื่อยๆไปดูข้าวจ้ะ ข้าวประมาณ 3 อาทิตย์เดือนกว่าแล้วนี่ นาที่ดำไว้นะ สิถ่ายให้เบิ่งอีกมื้อนี้ ข้าวเขางามเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เห็นเปล่า นี่จ้า งามไวแท้ๆ มันน่ะ เขียวปืดเลย มาอาทิตย์นี้เอาน้ำออกเลยจ้า เอาน้ำออกแล้วนะจ้าทุกคน เบิ่งแหน่งาม น้อยๆนี่ก็โอ้ย ประมาณงานหนึ่งนี่แหละจ้า งานหรือสองงานนี่ล่ะ กินเป็นปีจ้า ขายพร้อมหมดเด้นี่ พอข้าวใหม่สิมาถึงข้าวเก่าก็ค่อยขายออกไปได้ญี่ปุ่นน่ะ คนกินข้าวใหม่ตลอดบ่ค่อยกินข้าวเก่าจ้า พวกต่างชาติคือพวกเฮานี่ก็กินเก่าบ่ใหม่กันนำเบิดเลยจ้ะ ถูกเท่าใดก็แฮ่งดีจ้ะ ยิ่งถูกยิ่งดี โอเคจ้า งามเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเขาเจ้าพุ่นน่ะ หว่านปุ๋ยเด้อจ้ะ พอหว่านปุ๋ยเอาน้ำออกจ้ะ โอเคจ้า